เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ยี่นี่ ยี่นี่ไหมครับนี่
เฮ้ยไอ้เพื่อน
นี่ผมมีมาเจอปลายึดครับ
อย่าไม่ไกลฮะเรียกเพื่อนเราค่ายป่าจุดค่ายป่า
เมื่อกี้มันปืนลาวเราเรียกเพื่อนมันปืนลาว
ไม่มีเกียรติตัวเดียว
อ่ะผมได้เบ้นี่กับเพื่อนขอบเบ้กั้บ
โอ เก่งจังนะมึงตักพี่นะ
ตักเบ้กับผมกับเพื่อนมันปืนผมกับนี่
หยอดเสียที่ปีเลยลำซ้ำเนาะว่างนี่นะมึงนะ
ไอ้ยานี่ว่าวันดีกับมาเจอเยลีนะครับเจ้าของแม่งหมานะครับไอ้ยายายาในลูกโซ่สเต็ปนี่ ไอ้ยานี่นะครับเยลีคนหนังนะครับผม
เฮ้ยกูดีใจจังนะมึงตักเลยเนาะกับกูนะ
เล่นมาถ่ายต่อยก็ไปทัวร์มันพลือเรา
ไม่เสียบมันบ้าบน
ฮะ
บ้าบน
บ้าบอลเนาะ
เมียเดินไปอุ้งกาวล่างบ้านกูเสียบตุงเสียบตุงอยู่ไหมเมียร้องอีตายวัน
ไหนดูเมียนะ
กูดีใจจังนะมึงตักเลยกู
เอาเราตักเพ่ได้กับเพื่อนนั่น
โอ้ย
วันนี้บ้านเราเกลืองมาเลยเพื่อนเอามา
เออ
อย่างเหมือนเดิมเพื่อนเอาโอเคเพื่อนนี่นะครับผมมาเดือปลานะครับตึงเอาปลาหมูไม้มันตัวนึงครับ
ขอบใจมากเลยเนอะขอบใจมาก ไม่
ไม่รู้มันเอาไม้เอาไม้เหมือนหมูฮะ
เอาเพื่อนไม่เอา
หัวเตี้ยหัวเตี้ย
แต่กูให้ปลาพงมึงเอาลาเลย
ได้เลยป่าพง
เออ
โอเคนะเพื่อนนะโอเค
อย่าไปแล้ว
สุดๆครับผมนี่เพื่อนเลิฟกับ